โอเคครับพระจันทร์ฉายครับโค้งสุดท้าย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก่อนถึงวันชกความพร้อมเป็นไงบ้างครับตอนนี้น้องชาย
ก็ดีครับ ร่างกายเกินร้อยครับ
เรียกว่าพร้อมมากๆเลยนะครับเรื่องน้ำหนักเนาะแฟนๆก่อนหน้านี้เราไปสัมภาษณ์ที่ค่ายก็ค่อนข้างที่จะแบบเหลือเยอะตอนนี้เนี่ยเป็นไงบ้างน้ำหนักครับ
สิบสี่โลเต็มๆหมอบอกแค่นี้ครับ
ที่ที่คุมมาสิบสี่โล
ใช่ครับ
โอ้สุดยอดมากๆเลยนะครับแล้วเป็นไงบ้างการทำน้ำหนักเยอะแบบนี้ร่างร่างกายเรายังโอเคฟิตเหมือนเดิม
โอเคครับ ฟิตซ้อมปกติครับ
ความมั่นใจไฟนี้ครับที่ต้องมาเจอหลายคนก็ก็บอกว่าคู่ชกเราเนี่ยอาจจะดูว่าเหมือนกับแบบเอ้ยมันอาจจะยังไม่ถึงเรานะฮะซึ่งตัวเองก็ยืนยันตลอดว่าเขาเขาคงจะมีดีของเขาจึงฝ่ายจัดก็เลยถึง
เกินร้อยแน่นอนครับ ใช่ครับ
ให้โอกาสมาชิง
ใช่ครับ
ตรงนี้มองคู่ชกถึงณตอนนี้เนี่ยประเมินเขายังไงไว้บ้างครับ
ก็เป็นนักชกที่อันตรายคนหนึ่งครับ ในรุ่นนี้ครับ
อืม
เพราะเขามีลูกแข็งแกร่ง มีอาวุธที่น่ากลัวรอบด้านกันครับ
ก็เรียกว่า
ดูจากการฟิตซ้อมแล้วไฟล์นี้ก็
ประมาทไม่ได้เลย
ไฟล์นี้ที่รู้ๆมาก็มีเขาไม่ได้ซ้อมมาแค่หมัด เขามีศอกมาด้วย
อืม
นนท์ถามอีกนิดนึงครับ น้ำหนักในตอนเนี้ยประมาณมันยังเกินอยู่เท่าไหร่ครับ
อันนี้น้ำหนักพอดีแล้วครับ
พอดีแล้วใช่ไหม
ครับ
ก็คืออยู่ในช่วงคุมแล้วพรุ่งนี้ชั่ง
ใช่ครับ
อืม เอ๊ะอันนี้ผมไม่ได้ปั่นนะนนท์ผมไม่ได้ปั่นนะเออดูเหมือนว่าทางเอลิสนี่จะบอกกับสื่อ
ครับ
ซึ่งเป็นมีเดียของทางวันนะ บอกเขามั่นใจว่าเขาจะน็อกคุณ คุณรู้สึกยังไงครับ
ก็อย่างที่ผมบอกครับว่าทางฝรั่งหลายๆคนที่ผมเห็นอะสัมภาษณ์อะเขาสามารถที่เขาจะออกลูกมั่นใจมันเต็งมากเกินไป แต่สำหรับว่าคำพูดอะคำพูดกับการทำมันไม่เหมือนกันครับสำหรับผมนะผมเห็นหลายคนแล้วที่ที่ที่พูดว่าจะน็อกจะน็อกคนนู้นคนนี้จะน็อกเพื่อนชาวต่างชาติเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วพอเต็งแพ้มาเงี้ยสำหรับผมคิดว่าคำพูดของคุณมันมันเชยไป
อืม
คุณพูดแล้วถ้าคุณทำไม่ได้อะคุณอย่าพูดดีกว่า
อืมก็ต่างชาติเนาะหลังๆเราอาจจะเห็นว่าเอ้เขามีดีที่หมัด
ใช่ครับ
นนท์เองนี่เป็นประเภทที่ไม่ได้กลัวมวยหมัดอยู่แล้ว
ไม่ได้กลัว
อืม
ในความคิดผมคิดว่ามันเป็นแค่นวมเล็กแหละครับที่เขามีดีครับ
อืม
ถ้าไม่ใช่นวมเล็กเนี่ยมาเลยครับจริงๆแล้วผมคิดว่านวมเล็กกับนวมใหญ่มันแตกต่างกันมากนะพี่
ยังไงฮะช่วยอธิบายเพิ่มเติม
นวมใหญ่มันแปดออนนะพี่
อืม
มันใหญ่มันมันโดนแล้วมันหล่นยากแต่นวมเล็กผมมันโดนไหนมันก็หล่นนะพี่โดนไหนมันก็เมาอ่ะผมคิดว่ามันแตกต่างกันอ่ะถ้าเราคิดว่าเขามีดีที่หมัดอ่ะผมผมว่ามันไม่ใช่อ่ะสำหรับผมนะผมคิดว่ามันไม่ใช่สำหรับมีดีมีดีแค่หมัดเพราะว่าหมัดนวมเล็กสำหรับผมอ่ะมันเหมือนกับเราใส่ถุงมือต่อยกันพี่ใช่ไหมครับ
อืม
มันนวมใหญ่มันมันเซฟได้เยอะครับ
คราวนี้เนาะในการต่อยเราต่อยกติกามวยไทยตรงนี้
ต่อยมวยไทยครับ
เราคิดว่าได้เปรียบกว่าการต่อยคิกบ็อกซิ่งเยอะไหมตรงนี้ที่เราถนัดกว่าไหม
มันอยู่ที่เกมมันอยู่ที่เกมการชกพี่บนเวทีครับแล้วการฟิตซ้อมมันจะไม่เหมือนกันครับมวยไทยกับคิกบ็อกซิ่งจะซ้อมแตกต่างกันครับ
เออผมอยากจะถามนนท์จริงๆมันเป็นเรื่องค่อนข้างจะดราม่าในสัปดาห์ที่ผ่านมา เกี่ยวกับเรื่องของเรากับแสงอาทิตย์เนี่ยจริงๆแล้วนนท์ช่วยอธิบายครับมันมันยังไงคือทางสื่อเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดนะอาจจะเข้าใจผิดรบกวนนนท์ช่วยอธิบาย
อ๋อครับ ผมจะอธิบายตรงนี้ทีเดียวเลยแล้วกัน
ครับ
คือ ที่ผมพูดไปว่าที่ทุกคนถามผมว่าผมไปท้าแสงอาทิตย์ชกเนี่ย ผมถามหน่อยว่าเหตุผลอะไรที่ผมต้องไปท้าเขาชก ผมความหมายของผมก็คือว่า สมมุติถ้าแสงอาทิตย์เข้ามาชกในรายการวันแชมเปี้ยนชิพ
ครับ
และได้ได้เข้าและถ้าได้เข้ามาชกในกติกามวยสากล
ครับ
ในรุ่นหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์
ครับ
หรือว่าในรุ่นไหนก็แล้วแต่ที่เขาได้เข้ามาชกในสากล ถ้าสมมติเขาได้ชกในในกติกาสากล
อืม
ในรุ่นอื่นๆก็ต้องมีกติกาสากลเพิ่มขึ้นมาถูกไหมครับ
อ่าถูกถูก
อ่ะถ้าในรุ่นถ้าในรุ่นผมหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ มีกติกาสากลอะสากลขึ้นมา
ครับ
ผมก็อยากจะลองเข้าไปต่อยดู
ครับ
ไม่ว่าเกมเกมการชกจะเป็นไงก็แล้วแต่หรือว่าจะเป็นรุ่นฟลายเวทรุ่นพี่น้องโอรถถังก็อาจจะมีสากลอาชีพขึ้นมา
อืมครับ
ในรุ่นหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์ก็อาจจะมีสากลอาชีพขึ้นมาในรุ่นใหญ่ๆก็อาจจะมีสากลอาชีพขึ้นมา ไม่ใช่ว่าผมจะไปต่อยสากลอยากต่อยสากลแล้วผมไปท้าแสงอาทิตย์ต่อยทุกคนจะเข้าใจผิดครับ
อืม อืม
ผมไม่ได้เก่งขนาดนั้น ผมแค่อยากว่าให้ให้ ทางรายการวันแชมเปี้ยนชิพ
อืม
ถ้ามี กติกาสากล
ครับ
เพิ่มขึ้นมา ผมก็อยากจะลองเข้าไปต่อยดู ไม่ใช่ว่าผมจะไปท้าเหมือนที่พวกคุณคิด มันมีทั้งคนที่ว่าคิดดีร้ายคนที่คิดดีกับเราก็มีคนที่คิดร้ายกับเราก็มีพี่มันเป็นเรื่องธรรมชาติ
อืม
เอาง่ายๆคือคนเกลียดก็มีคนชอบก็มีเลยพี่เป็นเรื่องธรรมชาติ
ครับ นั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดแสงอาทิตย์เขาได้ต่อยสากลนนท์ก็สมควรจะได้ต่อยสากลในรุ่นของตัวเองเขาก็ต่อยในรุ่นของเขาไป
ถ้าแสงอาทิตย์ได้ถ้าถ้าแสงอาทิตย์ได้ต่อยในกติกาสากลปุ๊บ
ครับ
ในรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์หนึ่ง
อืม
ร้อยสามสิบห้าปอนด์
ก็น่าจะมีสากล
ก็อาจจะมีกติกาสากลเพิ่มขึ้นมาถูกไหมครับ
อืมครับอ่า
ถ้ามีเพิ่มมาเสร็จปุ๊บเนี่ย ใครที่เก่งในด้านนั้น อาจจะได้มีโอกาสเข้าไปต่อยก็ได้
อืม
ในหลายๆคนไม่ใช่ผมแค่คนเดียว
ซูเปอร์เล็กอาจจะต่อยได้
ซูเปอร์เล็กอาจจะต่อยได้รถถังอาจจะต่อยได้
อ่า
ทาเครุอาจจะต่อยได้
ครับ
ถูกไหมพี่
ใช่ใช่ใช่
อ่าอ่า เดวิดลางอาจจะต่อยได้
อืม
มันไม่จำเป็นต้องมาผมไม่ได้ว่าผมเก่งแล้วผมจะไปท้าคนนู้นนี้ต่อยไม่ใช่ผมไม่ได้เก่งผมไม่เคยเก่งกว่าใครอยู่แล้ว
ครับ
นนท์ครับหลังจากที่สัปดาห์ก่อนนะที่ญี่ปุ่นมีการแถลงข่าวแล้วก็เห็นอดีตคู่ชกเราอย่างพี่สามเอแล้วก็ริเวล่าจะได้ชิงแชมป์เรียกว่าเป็นเฉพาะกาล ส่วนตัวของนนท์ก็ ในอนาคตก็ไม่แน่อาจจะได้เจอกับสองคนนี้ในส่วนตัวมองมองในส่วนคู่นี้ยังไงบ้างในส่วนตัวของนนท์
คู่นี้ก็มีดีคนละอย่างพี่ พี่จำเอมีลูกหนัก แม่น เดวิลล่ามีลูกเร็ว คล่อง คืออาชีพเลยแหละพี่ ไอ้มวยคิกบ็อกซิ่งเนี่ย เดวิลล่าเขาอาชีพเลยแหละ แต่ทีนี้ผมมองว่าการยืนระยะของเขายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม
มันต่อกันแค่สามยกอะพี่ ผมคิดว่า
จะชิงชิงเฉพาะกาลไหม
เฉพาะการห้ายก
น่าจะห้า
ห้ายก
ห้ายกใช่ครับ
ถ้าเกิดชิงเฉพาะกาลนี่จะให้ใครเป็นแชมป์ครับ
จริงๆแล้วแชมป์ต้องมีเพียงเป็นหนึ่งเดียวไม่ใช่พี่
ครับ
คำว่าแชมป์เหมือนกันนะ ผมก็แชมป์ตัวจริงนะ
ใช่ ก็ถ้าเกิดว่าใครได้เฉพาะกาล
ผมก็เป็นแชมป์ตัวจริงเหมือนกันนะพี่
ก็มีโอกาสได้ rematch เนาะ
แต่ทำไมแต่ทำไมว่า เราไม่รู้เราพูดไงพี่เราเป็นแชมป์ตัวจริงอยู่ แต่เขามันมีคำว่าแชมป์แทรกขึ้นมาอีกอีกครั้งนึงอะ เราไม่รู้พูดไงเราก็ปล่อยให้ ทำหน้าที่ของเขาต่อไป
ครับ
แต่เราก็พร้อมไม่ว่าจะเป็นพี่เอหรือว่าดีบาร่าก็พร้อมเหมือนกัน
ไม่ว่าจะใครก็พร้อมไม่เคยเกี่ยงแล้วพี่ ไม่เคยเกี่ยงคู่ต่อสู้แล้วครับ
ลึกๆในใจนนท์เนี่ยอาจจะคิดไหมว่าเหมือนดิเบล่าที่เราเจอเขามาเหมือนกับมันยังเขามันคาใจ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 เราอยากจะแบบ rematch กับเขาให้หายคาใจเลย
จริงๆอะผมคิดว่าไฟท์เนี่ยผมได้ต่อยกับเดวิล่าด้วยครับเพราะว่ามันเป็นกระแสมาก
อืม
เพราะว่าเขาต่อยเสร็จชนะวันนั้นเขาชนะอ่าลุยครับ เขาก็อยากเจอผมอะ
อืม
แล้วในวันที่เขาแพ้ผมอะเขาก็ข้องใจมันไม่ได้ หลายๆคนก็มองว่าเขาไม่ได้แพ้เลยผมเนี่ย
อืม
แต่เขาแต่ก็แต่เราก็ไม่ได้ต่อยเขาก็เสียดายพี่แต่จริงๆอะอยากต่อยเขาเพราะว่า คุณอยากแก้ผมก็อยากผมก็อยากซัดกับคุณเหมือนกันอย่างเงี้ย อยากให้มันรู้แล้วรู้รอบเลยอะ
รู้แล้วรอดไปเลย
ใช่ครับไม่เอามาค้างคาใจมัน ยังไงไม่รู้
สมมติได้ได้ได้สมมตินะเปิดโอกาสให้ทางด้านของเดเบล่ารี rematch กับเราแล้วสมมุติเราชนะเดเบล่าเป็นไปได้ไหมมันมันมันต่อจากนี้จะขึ้นเป็นฟลายเวท
ยังพี่
ก็ยัง
ยังครับ
อืมแสดงว่าในตัวร้อยยี่สิบห้าปอนด์จะมี
ถ่ายร้อยยี่สิบห้าปอนด์มันตึงไหมมันตึงนะพี่แต่ผมก็สามารถที่ทำได้อยู่ไง
อือฮึ อือฮึอือฮึ
คุมมันได้อยู่เพราะว่า เพราะตลอดระยะเวลาเนี่ยผมชกเนี่ยหกเดือนเจ็ดเดือนต่อยทีแปดเดือนต่อยที
ครับ
มันนานไปแต่ถ้าผมได้ซ้อมต่อเนื่องสามเดือนสี่เดือนต่อยสามเดือนสี่เดือนต่อยเงี้ย ผมว่าน้ำหนักผมไม่เยอะขนาดนี้หรอก
ก็คือ weight นี้ก็ยังเอาอยู่เนาะ
เอาอยู่ครับ
โอ้
โอเคแล้วครับนนท์ช่วงท้ายฝากถึงแฟนๆที่รอเชียร์เราวันเสาร์นี้ครับ
ก็ในวันเสาร์ที่แปดกุมภาพันธ์นี้ครับวัน ก็ขอให้ทุกคนครับช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจกับผมนะครับผมก็ อะไรที่ผมพูดผิดพลาดไปก็ขออภัยในที่นี้นะครับก็วันที่แปดนี้ช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจกับผมนะครับผมแชมป์ต้องอยู่ที่ประเทศไทยเท่านั้นครับ
โอเคครับนนท์ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับนนท์ขอบคุณครับ